เวลาของคุณมีจำกัด ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปกับการใช้ชีวิตแบบคนอื่น เป็นคำพูดของสตีฟ จ็อบส์ ซึ่งประโยคสั้นๆ แต่ทรงพลังนี้ถูกพูดขึ้นในสุนทรพจน์อันเลื่องชื่อของสตีฟ จ็อบส์นะครับ ในพิธีจบการศึกษาในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในปี สองพันห้า คำพูดนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำแนะนำให้กับนักศึกษาที่กำลังเริ่มต้นชีวิตการทำงาน แต่มันเป็นการเตือนสติให้กับทุกคนที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางชีวิตครับ ลองคิดดูนะครับว่าวันนี้คุณตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไร คุณมีเวลากี่ชั่วโมงต่อวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทุกคนครับ แต่เราใช้มันไปกับอะไร และที่สำคัญเราใช้เพื่อตัวเองหรือเพื่อคนอื่นอยู่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังจากสังคม แรงกดดันจากครอบครัว อิทธิพลจากโซเชียลมีเดีย หลายคนกำลังใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่นอยู่ครับ ตามเส้นทางที่ถูกวางไว้ให้ แต่ไม่ใช่เส้นทางที่ตัวเองเลือก ผมขอยกตัวอย่างกรณีศึกษานะครับจากเรื่องหนึ่ง อย่างนายเอนะครับ เขาเรียนวิศวกรรม เพราะครอบครัวคาดหวังเอาไว้ ทำงานในบริษัทที่ใหญ่ มีเงินเดือนที่สูง มีตำแหน่งคนนับหน้าถือตา แต่เขากลับไม่มีความสุขเลย แล้ววันหนึ่งเขาได้ฟังคำพูดของสตีฟ จ็อบส์นะครับ ประโยคนี้ แล้วมันก็กระทบจิตใจของเขาอย่างแรง ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อไปเริ่มต้นร้านกาแฟเล็กๆที่เขาฝันมานาน ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ รายได้ลดครึ่งหนึ่ง แต่ความสุขอาจจะเพิ่มขึ้นสองเท่า ซึ่งในทางจิตวิทยาเรียกภาวะแบบนี้ว่าการมีชีวิตอยู่ตามความคาดหวังของผู้อื่น หรือ living other direct life หรือเป็นสิ่งหนึ่งที่นักจิตวิทยาชื่อว่าคาร์ล โรเจอร์เรียกว่า condition of worth นะครับ หรือเงื่อนไขแห่งคุณค่านั่นเอง เมื่อเราเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่คุณค่าของเราถูกกำหนดโดยทำตามความคาดหวังของคนอื่น เราจะเริ่มละทิ้งความเป็นตัวเองและสร้างตัวตนปลอมขึ้นมาเพื่อเอาใจคนอื่นครับ ผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าคนที่มีชีวิตสอดคล้องกับค่านิยมและความหลงใหลของตัวเองมีความสุขที่มากกว่า มีสุขภาพจิตที่ดีกว่า และมีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงกว่า แล้วมาพูดถึงการประยุกต์ในการใช้ชีวิตประจำวันครับ แล้วเราจะเริ่มต้นการใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างไร ผมมีเคล็ดลับง่ายๆอยู่สามข้อนะครับ อย่างแรกก็คือตั้งคำถามกับตัวเองทุกๆเช้านะครับ ลองถามตัวเองว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราจะทำในสิ่งที่กำลังทำวันนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ติดต่อกันอยู่หลายวัน ถึงเวลาแล้วครับที่การเปลี่ยนแปลงต้องมีครับ อย่างที่สองเขียนรายการ not to do list คือรายการสิ่งที่คุณไม่ต้องทำอีกต่อไป สิ่งที่คุณทำเพียงเพื่อเอาใจคนอื่น แต่ไม่ได้สร้างความสุขให้กับตัวเองครับ อย่างที่สามเขาเรียกทำ joy audit คือจดบันทึกทุกกิจกรรมที่คุณทำในหนึ่งสัปดาห์และให้คะแนนความสุข หนึ่งถึงสิบ จากนั้นวิเคราะห์ว่ากิจกรรมไหนที่คุณทำเพราะความคาดหวังของคนอื่น และความพยายามลดลง กลับมาที่คำพูดของสตีฟ จ็อบส์นะครับ ในตอนท้ายของสุนทรพจน์ชิ้นเดียวกัน สตีฟ จ็อบส์ยังกล่าวอีกว่าเวลาของคุณมีจำกัดครับ ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปกับการใช้ชีวิตแบบคนอื่น อย่าติดกับดักของความเชื่อเก่าๆ ซึ่งมันก็คือการใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่นนั่นเอง อย่าปล่อยให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นกลบเสียงหัวใจของคุณเอง และที่สำคัญจงมีความกล้าที่จะทำตามหัวใจและสัญชาตญาณของคุณเอง ซึ่งมันจะรู้อยู่แล้วครับว่าคุณอยากเป็นอะไรจริงๆ ทุกอย่างนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเรื่องรองครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าคุณมีเวลาเหลืออีกแค่หนึ่งปี คุณจะใช้ชีวิตแบบเดิมที่เป็นอยู่หรือเปล่าครับ คำตอบของคุณอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ ทั้งหมดในรายการ The Companion พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
บำรุงผิวที่คุณรักด้วย สวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา